เจ้าแม่กาลีเป็นมหาเทวีหรือเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู ชาวฮินดูทั้งหลายต่างมีความเชื่อกันว่า พระนางมีอิทธิฤทธิ์แรงกล้าดุดันน่าสะพรึงกลัวจะทำลายเข่นฆ่าเหล่าอสูรปีศาจและพวกมนุษย์ที่มีนิสัยชั่วร้ายอย่างเด็ดขาดไม่มีความปราณีแต่สำหรับผู้ที่บริสุทธิ์กระทำแต่ความดีเจ้าแม่กาลีจะเมตตาคอยปกป้องคุ้มครอง ที่ประเทศอินเดียในเมืองกัลกัตตามีผู้เคารพบูชาเจ้าแม่กาลีมากที่สุดในโลกโดยจะนิยมบูชาเซ่นสรวงด้วยเลือดแพะสดๆสถานที่สถิตของเจ้าแม่กาลีคือวิหารหรือว่าเทวาลัยซึ่งมีรูปปั้นของเจ้าแม่ประดิษฐานไว้และมีการเซ่นสรวงบูชาอยู่เสมอเมื่อเข้าไปในอาณาเขตของวิหารเทวาลัยแล้วจะแสดงอาการลบหลู่ดูหมิ่นมิได้ หากมีผู้ใดแสดงอาการหยาบช้าล่วงเกินบุคคลผู้นั้นจะต้องเคราะห์ร้ายเพราะถูกคำสาปอาถรรพ์ของเจ้าแม่กาลี หลังจากที่ประเทศอังกฤษยึดเมืองกัลกัตตาของอินเดียได้แล้ว มีนายทหารหนุ่มกองทัพบกชาวอังกฤษสองคนยศร้อยเอกด้วยกันทั้งคู่ถูกส่งมาประจำการที่ค่ายทหารเขตเมืองกัลกัตตา คนหนึ่งชื่อร้อยเอกบราวน์อีกคนหนึ่งชื่อร้อยเอกมอริสเขาไม่เชื่อต่ออภินิหารความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไสยศาสตร์ใดๆ เขามักจะหัวเราะเยาะเย้ยว่าลัทธิความเชื่อถือของชาวพื้นเมืองนั้นงมงายไร้สาระ รวมทั้งคำว่าคำสาปแห่งเจ้าแม่กาลีเขาก็ไม่เชื่อว่าจะมีอยู่จริงไม่เคยคิดเกรงกลัว ต่อมาในวันหนึ่งนายทหารหนุ่มทั้งสองได้ชักชวนกันออกไปท่องเที่ยวล่าสัตว์ในป่า โดยมีคนรับใช้นายพรานชาวพื้นเมืองคนหนึ่งชื่อมาสิงเป็นผู้นำทางพวกเขาตกลงกันว่าจะใช้เวลาสักห้าหกวันในการล่าสัตว์ครั้งนี้ คณะล่าสัตว์ทั้งสามมีปืนยาวสำหรับยิงสัตว์เป็นอาวุธคนละกระบอกเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าสูงเพื่อไล่ล่าสัตว์ที่ต้องการ พวกฉันอยากจะได้เขากวางงามๆจะส่งลงเรือไปประดับไว้บ้านที่อังกฤษ ร้อยเอกบราวน์บอก ได้เลยนายป่าแห่งนี้มีกวางเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นกวางธรรมดาหรือว่ากวางดาวพวกนายเลือกยิงเอาเถอะมีถมไป พรานมาซิงตอบด้วยน้ำเสียงมั่นอกมั่นใจ แล้วพักหนึ่งต่อมาก็เป็นจริงตามที่พรานมาสิงพูดเพราะในป่าทางเบื้องหน้าที่ไกลออกไปประมาณร้อยเมตรนั้นได้เห็นกวางฝูงหนึ่งกำลังกินหญ้ากินใบไม้กันอยู่ พวกมันมีประมาณเจ็ดแปดตัว โน่นเราเจอเป้าหมายแล้ว ร้อยเอกมอริสกระซิบด้วยเสียงที่ตื่นเต้นกระชับปืนยาวในมือส่วนร้อยเอกบราวน์ก็กระซิบบ้างว่า ตัวอ้วนๆทั้งนั้นแต่ยังอยู่ไกลเราเข้าไปให้ใกล้ๆกว่านี้เถอะ ระวังด้วยนะนายป่าแถวนี้มีสิงโตและเสือช้างอยู่เราอาจจะถูกพวกมันซุ่มจู่โจม พรานมาสิงกระซิบเตือน เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะสิเราจะได้จัดการกับพวกมันเราไม่กลัวมันหรอก ร้อยเอกบราวน์พูดด้วยเสียงมาดมั่นไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด แล้วเดินย่องย่องก้มก้มหมอบคลานตามกันไปยังฝูงกวางในหมู่แมกไม้ทางเบื้องหน้า ครั้นพอได้ระยะต่างก็ส่งสัญญาณและประทับปืนเล็งไปยังเป้าหมายที่เห็นไหวๆอยู่ในดงไม้ แต่ยังไม่ทันจะได้ยิงพลันกระแสลมก็เปลี่ยนทิศเจ้ากวางตัวหนึ่งเกิดรู้ตัวมันร้องเตือนเพื่อนๆและกระโจนพุ่งหนีไปทำให้กวางตัวอื่นๆแตกตื่นวิ่งเตลิดตามกันนายทหารหนุ่มชาวอังกฤษทั้งสองจึงยิงไล่ตามหลังไปคนละนัดซึ่งก็ได้ผลมีกวางตัวหนึ่งถูกกระสุนล้มลง มันโดนปืนเราแล้ว ร้อยเอกมอริสร้องอย่างยินดีพลางวิ่งนำไปยังเป้าหมายคนอื่นๆก็พากันวิ่งตาม เมื่อใกล้จะถึงพุ่มไม้ที่มันนอนหมอบอยู่เจ้ากวางตัวนั้นมันกลับลุกขึ้นได้อีกกระโจนวิ่งกระเพกกระเพกไปต่อหน้าต่อตา ตามมันไป ตามมันไปมันหนีไม่รอดหรอก พวกเขาตะโกนบอกกันแล้ววิ่งตามไปไม่ลดละเพื่อจะยิงซ้ำให้ได้ วิ่งตามกันไปไกลทีเดียวพอถึงริมลำธารสายเล็กๆสายหนึ่งเจ้ากวางตัวนั้นมันจึงอ่อนแรงและล้มลงร้อยเอกบราวน์ซึ่งนำหน้าไปถึงก่อนจึงยิงซ้ำนัดหนึ่งจนมันสิ้นใจ โธ่เจ้ากวางบ้านี่ฤทธิ์มากเสียจริงให้วิ่งตามจนเหนื่อยแทบตายผลที่สุดก็หนีไม่รอดหรอก นายทหารหนุ่มเอาเท้าเตะร่างของมันทีหนึ่งด้วยความพึงพอใจที่สามารถล่ากวางได้สำเร็จ พวกเขาจึงต่างชวนกันกางเต็นท์พักแรมอยู่ที่นั่นเพื่อแล่เนื้อกวางแต่เขาของมันไม่สวยเขาจึงไม่ต้องการเขาของมัน ประมาณสักห้าโมงเย็นนายทหารหนุ่มทั้งสองชวนกันออกไปเดินสำรวจป่ารอบๆที่พักแรมเขาสั่งให้นายพรานชาวพื้นเมืองเฝ้าเต็นท์อยู่ มาซิงแกอยู่ที่นี่นะทำอาหารเตรียมไว้ฉันจะไปเดินเล่นในป่าแถวนี้สักหน่อยแล้วจะกลับมา สั่งแล้วก็สะพายปืนตามกันไปครู่หนึ่งต่อมาก็ได้แลเห็นภาพประหลาดมีเทวาลัยเก่าร้างสร้างด้วยหินหลังหนึ่งตั้งอยู่ภายในดงไม้สูง นั่นอะไร ไปดูกันเถอะ นายทหารหนุ่มชักชวนกันเข้าไปสำรวจด้วยความสนใจ วิหารร้างประหลาดนั่นมีซุ้มประตูและประตูบานใหญ่งับทิ้งไว้เขาจึงดันเปิดเข้าไปเดินเข้าไปยังภายในได้เห็นว่าที่โถงใหญ่มีรูปปั้นหรือว่ารูปแกะสลักของเทวรูปโบราณทาด้วยสีแดงมีหลายกรใบหน้าขององค์เทพเจ้าคล้ายกับปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าองค์เทพเจ้าเป็นแท่นบูชามีดวงไฟเป็นตะเกียงจุดบูชาไว้สองดวงประกายริบหรี่ริบหรี่ส่องไปต้ององค์เทวรูปเกิดเป็นเงาดำทะมึนแล้วในฉับพลันก็มีเงาวูบวาบวูบวาบของสัตว์ลึกลับโผล่หน้าออกมาจากทางเบื้องหลังของเทวรูปดวงตาของพวกมันสะท้อนไฟเป็นประกายสีแดงบราวนั่นนั่นตัวอะไร ร้อยเอกมอริสอุทานร้องเตือนแต่ช้าไปแล้วเงาดำๆของสัตว์ร้ายเหล่านั้นกระโดดพุ่งวูบเข้าหาและร้องเสียงดังลั่นร้อยเอกบราวถูกแรงปะทะของมันจนหงายหลังล้มลง ลิงลิง ร้อยเอกบราวอุทานเสียงหลงยกเท้าถีบสกัดอย่างแรงจนร่างของมันกระเด็นหวือพอลุกขึ้นได้ก็เห็นว่ามันมีกันหลายตัวและกำลังจะจู่โจมเข้ามารุมทำร้ายนายทหารทั้งสองตวัดปืนยิงใส่มันคนละนัดลิงตัวหนึ่งกรีดร้องเสียงโหยหวนพวกที่เหลือก็กระโจนหนีออกไปตามช่องหน้าต่างของเทวาลัย แต่ทันใดนั้นเขาก็ต้องสะดุ้งกันอีกคนเพราะมีเสียงแหบห้าวดังลั่นอย่างโกรธเคืองมาทางเบื้องหลัง อย่ายิง ออกไป ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พวกเจ้ากำลังลบหลู่องค์เจ้าแม่กาลี เจ้าของเสียงเป็นโยคีชราองค์หนึ่งใบหน้าสีดำเหี่ยวย่นดวงตาทั้งคู่เป็นประกายวาวโรจน์อย่างดุดัน ท่านโยคีท่านเป็นผู้รักษาเทวาลัยร้างนี่หรือ เมื่อครู่พวกลิงร้ายหลังเทวรูปนั่นมันจะกัดเราเราจึงยิงไล่มัน ร้อยเอกมอริสพูดบอกตโยคี ออกไป ออกไป พวกคนนอกศาสนาบังอาจมายิงสัตว์ในเขตเทวาลัย ท่านโยคีพวกเราต้องป้องกันตัว หากไม่ยิงพวกมันต้องรุมกัดเราตายแน่ ร้อยเอกบราวชี้แจงแต่ยังไม่ทันจะพูดอย่างไรกันต่อไปนายพรานมาสิงก็วิ่งเข้ามาและร้องเสียงละล่ำละลักยังตกอกตกใจว่า โอ้นายนายสองคนทำอะไรไปบ้างนี่คุณพระช่วย ทำไม ทำไมหรือมาซิง ร้อยเอกมอริสถาม นาย นายใส่รองเท้าและยิงปืนในวิหารเจ้าแม่กาลี การกระทำอย่างนี้เป็นสิ่งต้องห้ามตะโยคีเฝ้าเทวาลัยโกรธนายทั้งสองใหญ่แล้ว นายจงขอโทษแกเสีย เรื่องร้ายจะได้กลายเป็นดี พรานชาวพื้นเมืองวิงวอนเสียงสั่นท่าทางหวาดกลัวยิ่ง แต่นายทหารทั้งสองมีมานะทิฐิ พวกเขาพูดขึ้นว่า ก็แค่ใส่รองเท้าเข้ามาและยิงป้องกันตัว ไม่ใช่ความผิดของพวกฉัน พวกฉันทำผิดอะไรเล่า พรานนำทางเหลียวไปมองดูตะโยคีซึ่งยืนทำหน้าบึ้งตึงอยู่ แล้วหันกลับมาวิงวอนนายทหารทั้งสองอีกว่า นาย นายอย่าพูดอย่างนั้น ขอโทษท่านโยคีเสีย ขอโทษท่านเสีย อย่าดื้อดึงเลย ไม่ ไม่ ร้อยเอกบราวน์ตอบอย่างไม่แยแส แต่แล้วครู่ต่อมาร้อยเอกมอริสคล้ายจะคิดได้จึงล้วงเงินออกมาจากกระเป๋ายื่นส่งให้มาสิงและบอกว่า ก็ได้ งั้นแกเอาเงินนี่ให้ตะโยคีเป็นจำนวนห้ารูปี ถือว่าเป็นค่าทดแทนชดใช้ที่พวกฉันล่วงล้ำเข้ามาในเขตเทวาลัยของแก นายมาสิงรับเงินไปยื่นให้ตะโยคี แต่ตะโยคีไม่รับ ชี้หน้านายทหารหนุ่มทั้งสอง แล้วตวาดเสียงดุดุ พวกคนนอกศาสนา พวกเจ้าโอหัง บังอาจเข้ามาลบหลู่เทวาลัยแห่งเจ้าแม่กาลีผู้ศักดิ์สิทธิ์ หากเจ้ารักตัวกลัวตาย จงรีบขอขมากรรมต่อองค์เจ้าแม่ โดยไปหาเลือดแพะสดๆมาเซ่นสรวง ขออโหสิกรรมเถอะ จงรีบทำภายในวันพรุ่งนี้ หากยังขืนเฉยดื้อดึง พวกเจ้าจะต้องตายด้วยคำสาปอาถรรพ์ขององค์เจ้าแม่กาลี โอมชยตี มหากาลี ชยตี มหากาลี ชยตี ตโยคีลี้ลับประนมมือสวดมนต์เสียงก้องกังวานไปทั่วโถงแห่งเทวาลัยเบื้องหน้าองค์เจ้าแม่กาลี นายทหารหนุ่มทั้งสองยักไหล่เขาไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์คำสาปพากันเดินออกจากเทวาลัยกลับไปยังเต็นท์ที่พักของตน นาย นายต้องหาเลือดแพะมาเซ่นสรวงนะนาย พรานมาสิงเตือนแต่นายทหารทั้งสองดุขึ้นด้วยเสียงไม่พอใจ นี่มาสิงฉันเป็นชาวอังกฤษไม่ใช่ชาวฮินดูฉันไม่เชื่อคำสาปเหลวไหลนั่นแกจงรู้ไว้ด้วย มาซิงเห็นดังนั้นจึงจำเป็นต้องนิ่งไม่กล้าพูดสิ่งใดอีกแต่ภายในใจนั้นวิตกกังวลห่วงใย เวลาผ่านพ้นไปอีกสองวันขณะที่นักล่าสัตว์ทั้งสามเดินทางผ่านหมู่บ้านในป่าลึกหมู่หนึ่ง ชาวบ้านพอเห็นนักล่าสัตว์ทั้งสามสะพายปืนผ่านไปก็ดีใจพากันมารุมล้อมและขอร้องว่า นาย นายจงช่วยพวกเราด้วย หมู่บ้านของพวกเราถูกสิงโตในดงมารบกวน มันมาทุกคืน มันกัดคนตายไปคนหนึ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้ และเมื่อวานก็คาบวัวไปกินอีกตัวหนึ่งแล้ว อ้าว แล้วทำไมไม่ยิงพวกมันเล่า ปล่อยให้มันมาอาละวาดอยู่ทำไม นายพรานมาสิงถามชาวบ้านหมู่นั้น ซึ่งก็ได้รับคำตอบที่น่าสงสารว่า นาย พวกเราทั้งห้าหลังคาเรือนนี้ไม่มีปืนเลย พวกสิงโตมันไม่กลัวหอก มันไม่กลัวธนูของเรา พวกนายมีปืนดีๆ จงเมตตาช่วยกำจัดสิงโตร้ายให้พวกเราด้วยเถอะ คืนนี้มันจะต้องมากันอีก วัวของหมู่บ้านของเราถูกมันกินหมดแน่ นายร้อยเอกบราวน์และร้อยเอกมอริสพอได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านกลางดงจึงตกลงใจจะช่วยเหลือ แต่ได้ยื่นเงื่อนไขแก่ชาวบ้านหมู่นั้นว่า พวกแกจงยอมสละลูกวัวตัวหนึ่งมาเป็นเหยื่อล่อผูกไว้ที่พุ่มไม้ พวกฉันสามคนจะขัดห้างซุ่มยิงมัน หากมันมากัดกินลูกวัวอีก ชาวบ้านตกลงนำลูกวัวไปผูกมัดไว้แล้วช่วยกันขัดห้างบนต้นไม้ใกล้ๆเหยื่อล่อสองจุด จุดหนึ่งให้ร้อยเอกมอริสกับมาสิงนั่งอยู่ด้วยกัน ส่วนอีกจุดหนึ่งร้อยเอกบราวน์นั่งอยู่คนเดียว คืนนั้นดวงจันทร์ส่องแสงสว่าง เวลาผ่านไปจนกระทั่งเกือบสี่ทุ่ม ขณะที่กำลังสลึมสลือด้วยความง่วงกันอยู่บนห้าง เจ้าวัวน้อยซึ่งเป็นเหยื่อล่อก็ส่งเสียงร้องขึ้นเป็นเสียงที่ผิดปกติ พรานมาสิงสะกิดร้อยเอกมอริสซึ่งนั่งอยู่ด้วยกันบนห้างพลางกระซิบว่า นาย นาย มันมาแล้ว สายตาของเขาเพ่งมองลงไปเห็นสิงโตขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกำลังก้าวเดินย่างสามขุมเข้าหาลูกวัว สายตาทั้งคู่ของมันจับจ้องอยู่ที่ลูกวัวมิได้เฉลียวใจว่าบนต้นไม้ข้างบนนั้นมีคนสามคนกำลังจ้องปืนไปที่มันเป็นจุดเดียว แล้วในฉับพลันมันก็พุ่งเข้าตะปบลูกวัวอย่างรวดเร็ว ปากกว้างซึ่งมีเขี้ยวฟันแหลมคมขย่ำคาบคอลูกวัวเห็นได้ชัดเจนท่ามกลางแสงจันทร์ เปรี้ยง เสียงปืนของนายร้อยเอกบราวน์บนห้างฝั่งตรงกันข้ามดังสนั่นขึ้นก่อนเป็นคนแรกตามด้วยเสียงปืนของร้อยเอกมอริสและนายพรานมาสิงที่ยิงตามกันจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ร่างของเจ้าสิงโตหมุนคว้างมันร้องคำรามดิ้นอย่างเจ็บปวดเพียงครู่เดียวก็แน่นิ่งสิ้นใจอยู่เคียงข้างกับซากของลูกวัว มันเสร็จเราแล้วมันเสร็จเราแล้ว ร้อยเอกบราวน์ตะโกนขึ้นด้วยความดีใจแล้วชวนขึ้นว่า เพิ่งสี่ทุ่มเรากลับเข้าไปนอนในหมู่บ้านกันเถอะอยู่บนห้างนี่ยุงเยอะเหลือเกินมันกัดฉันจนตัวลายไปหมดแล้ว ร้อยเอกมอริสและพรานมาสิงก็คล้อยตามเตรียมตัวปีนลงจากห้างแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจู่ๆก็มีเสียงคำรามดังโฮกโฮกเดียวเท่านั้นสิงโตอีกตัวไม่รู้ว่ามาจากไหนมันกระโจนพรวดเข้าตะปบร่างของร้อยเอกบราวน์ซึ่งลงไปถึงพื้นก่อนใครๆเป็นคนแรก ทั้งร้อยเอกมอริสและพรานมาสิงพากันตกตะลึงเสียงร้อยเอกบราวน์ร้องขึ้นสุดเสียงอึดใจเดียวก็เงียบกริบสิงโตมรณะตัวนั้นคาบร่างของเขาหายลับเข้าไปในหมู่แมกไม้เสียแล้ว นายนาย พรานมาสิงได้สติร้องขึ้นสุดเสียงร้อยเอกมอริสได้สติรีบยิงปืนไล่แต่ไม่ทัน รุ่งขึ้นวันต่อมาร้อยเอกมอริสและพรานมาสิงได้ขอร้องให้ชาวบ้านกลางดงหมู่นั้นช่วยกันสะกดรอยตามหาจึงได้พบร่างของร้อยเอกบราวน์เหลือเพียงซากถูกสิงโตกัดกินไม่เหลือชิ้นดี ก็เป็นอันว่าการซุ่มยิงสิงโตในคืนนั้นยิงสิงโตได้หนึ่งตัวแต่ต้องแลกด้วยชีวิตของร้อยเอกบราวน์ นายพรานมาสิงตัวสั่นงันงกอุทานหน้าซีดยังหวาดกลัวว่า นายนาย คำสาปของเจ้าแม่กาลีเป็นความจริงแล้ว น้ำเสียงและท่าทางของมาสิงทำให้ร้อยเอกมอริสรู้สึกหวั่นไหวแต่ก็เก็บไว้ในใจไม่แสดงให้พรานชาวพื้นเมืองได้เห็นเขาพูดกลบเกลื่อนขึ้นว่า มาสิงเป็นคราวเคราะห์ของบราวน์การตายของเขาไม่เกี่ยวกับคำสาปของเจ้าแม่กาลีที่เทวาลัยร้างนั่นหรอกแกอย่ากลัวเลย จัดการศพของเพื่อนแล้วร้อยเอกมอริสได้กลับไปยังที่พักด้วยความรู้สึกกังวลอยู่ลึกๆและเขามักจะฝันร้ายเสมอคือจะฝันเห็นภาพของรูปปั้นเจ้าแม่กาลีที่น่ากลัวในเทวาลัยกลางดงมาจ้องมองยังมุ่งร้ายอยู่เสมอหลายคืนติดต่อกัน ความฝันนั้นเขย่าขวัญบั่นทอนกำลังใจทำให้นายร้อยเอกหนุ่มแห่งกองทัพบกอังกฤษเริ่มรวนเรเขารู้สึกหวาดกลัวต่ออาถรรพ์ของเจ้าแม่กาลีแล้วในที่สุดเขาก็ไม่อาจจะอดทนต่อไปอีกได้ไปปรึกษากับนายพรานมาสิงแจ้งความประสงค์ขึ้นว่า มาสิงฉันชักจะเชื่ออาถรรพ์คำสาปเจ้าแม่กาลีนั่นแล้ว ฉันนอนฝันร้ายทุกคืนจนจะเป็นโรคประสาทฉันจะกลับไปขอขมาต่อเจ้าแม่กาลีแกจงไปเป็นเพื่อนกับฉันฉันจะนำแพะไปตัวหนึ่งเพื่อบวงสรวงขออโหสิกรรมต่อองค์เจ้าแม่ที่เทวาลัยร้างกลางดงนั่น พรานมาสิงและร้อยเอกมอริสพากันเดินทางกลับสู่เทวาลัยอันลี้ลับอีกครั้งเมื่อไปถึงห้องโถงก็ได้เห็นโยคีชรานั่งสวดมนต์พึมพำอยู่เบื้องหน้ารูปปั้นขององค์เจ้าแม่กาลีซึ่งกำลังยืนแสยะยิ้มทำในตาทะมึงทึงอยู่บนแท่นบูชา สายตาอันมีพลังลี้ลับทำให้ร้อยเอกมอริสและพรานมาสิงซึ่งไปด้วยกันรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว ร้อยเอกมอริสแข็งใจพูดบอกโยคีเฝ้าเทวาลัยขึ้นว่า ท่านโยคี เรากลับมาแล้วและจะมาขอขมาต่อองค์เจ้าแม่กาลีด้วยเลือดแพะจงโปรดช่วยเหลือแนะนำทำพิธีด้วยเถอะ แต่แต่ตาโยคีหันขวับมาทำในตาเขียวปัดใส่ลุกขึ้นพูดด้วยเสียงเย็นชาน่ากลัวว่า ไม่ไม่ทันแล้วเจ้าคนนอกศาสนาเจ้าแม่ให้โอกาสเจ้าแต่เจ้าละเลยมาถึงวันนี้มันสายไปแล้ว อีกไม่นานเจ้าก็จะต้องพบจุดจบอย่างเพื่อนของเจ้าคนลบหลู่เจ้าแม่จะไม่มีวันได้รับการปราณีไม่ได้รับการให้อภัยจงออกไปจงออกไป โยคีเฝ้าเทวาลัยขับไล่อย่างไม่ใยดี นายร้อยเอกหนุ่มเกิดความรู้สึกโกรธตอบขึ้นมาวูบเขาคิดว่ากำลังถูกโยคีชราดูหมิ่นศักดิ์ศรีของนายทหารอย่างรุนแรง เขาเอามือผลักอกโยคีเฒ่าจนล้มลงแล้วตะคอกตอบว่า แก แกมีเวทมนต์ร้ายแกสาปแช่งพวกเราแกจงหยุดการกระทำนี้เสียหากไม่เช่นนั้นข้าจะนำทหารของข้ามาพังเทวาลัยแห่งนี้ให้พินาศ นายมาสิงซึ่งยืนตะลึงอยู่เบื้องหลังเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจวิ่งเข้ามาห้ามและร้องว่า นายนายอย่าหยุดเถอะหยุดเถอะ เสียงอันตื่นเต้นและท่าทางหวาดกลัวของมาสิงทำให้ร้อยเอกมอริสชะงักและยั้งคิดเขาหยุดการกระทำที่รุนแรง แต่ก็ดูเหมือนจะสายเกินไปแล้วเพราะตาโยคีชราลุกขึ้นแล้วร้องสาปแช่งว่า เจ้าคนนอกศาสนาจงฟังจงฟังเจ้าลบหลู่เจ้าแม่กาลีเจ้าต้องคำสาปแล้วเจ้าจะต้องพบจุดจบอย่างน่าสยองภายในสามวันนี้เจ้าจงเตรียมตัวตายเถอะโอมชยตี มหากาลีชยตี มหากาลีชยตี เสียงมนต์ลี้ลับของตโยคีดังก้องกังวานสะท้อนไปทั่วเทวาลัย นายร้อยเอกหนุ่มแห่งกองทัพบกอังกฤษก้าวเดินออกจากเทวาลัยด้วยความโกรธและความกลัวขนลุกซู่เสียงสวดมนต์สาปแช่งของตโยคีบีบคั้นจิตใจอย่างรุนแรง เขาและพรานมาสิงเดินตามกันไปจนเกือบจะพ้นจากดงอันเป็นเขตเทวาลัยอยู่แล้ว แต่ฉับพลันทันใดนั้นสิ่งเลวร้ายที่น่าสยองขวัญก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันมีใครตั้งตัว ช้างใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งซุ่มอยู่ในดงบริเวณนั้นได้ส่งเสียงร้องขึ้นสุดเสียงแล้วชูงวงวิ่งตะบึงพุ่งผ่านต้นไม้ออกมาอย่างดุร้ายพรานมาสิงตกใจสุดขีดรู้ว่าตนเองและร้อยเอกมอริสจะต้องตายแน่ๆเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาทีเมื่อช้างตัวนั้นพุ่งเข้ามาพรานมาสิงเห็นร้อยเอกมอริสตวัดปืนยิงสวนดังตูม ลั่นไกไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นมันก็พรวดถึงตัวเอางวงคว้าร่างของร้อยเอกมอริสฟาดเวียงลงกับพื้นดินและยกเท้าอันใหญ่โตข้างหนึ่งกระทืบลงกลางลำตัวพลางใช้งวงบิดร่างของเขาจนขาดออกเป็นสองท่อนอย่างน่าสยองใจ พรานมาสิงกระโจนหนีไปปีนขึ้นต้นไม้ซึ่งอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเอาพละกำลังมาจากไหนมารู้สึกตัวอีกก็มาเกาะอยู่บนคาคบไม้สูงได้แล้ว เขามองลงไปด้วยความตื่นตระหนกเห็นเจ้าช้างเพชฌฆาตมันชูงวงคำรามเหนือซากศพของร้อยเอกมอริสอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินลับหายเข้าไปในดงไม้ มันร้องลั่นไกลออกไป ไกลออกไป นายพรานมาสิงรีบปีนลงจากต้นไม้แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วขณะวิ่งไปเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงสาปแช่งและเสียงสวดมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวดังแว่วกังวานมาจากเทวาลัยแห่งเจ้าแม่กาลี นายพรานมาสิงนำข่าวร้ายอันเป็นมรณกรรมของร้อยเอกมอริสไปแจ้งข่าวแก่กองทหารอังกฤษซึ่งตั้งค่ายอยู่ในเมืองแห่งนั้น และ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์คำสาปของเจ้าแม่กาลีจึงได้ถูกเล่าลือสืบต่อ กัน มา